ร้ม่ยากเยุนอร่อยไม่ใช่เล่นยิงลไรซ์เวลี่ยอี easy ทำข้าวมันพันยาพืชทำยังไงง่ายมาก This is a หอมมะลิไทยไ i c ์ you can see the grain so white and also very good smell you can feel it คุณผู้ชมน,นี่คือข้าวหอมมะลิเม็ดจะสวยมากแล้วจะมีกลิ่นหอมด้วย หอมมะลิไทยไรซ์พุท into a rice cooker ใส่ลงไปในหม้ขอขุงข้าวอิเล็ก i ริ i ไ e c ์คุก r this is a n job tier you cook the job tier until it's a little bit soft ใส่ลูกเดือยที่เราต้มจนสุกนิ่มแล้วนะ kidney bean or red bean black bean ถั่วดำ ถั่วแดงใส่หมดเลยวันนี้อัพพ <c oughs> ินช็อซีซอสเกลือทะเลใส่เป็นนิดหนึง่ง and also a little bit sugar น้ำตาลทรายนิดหนึง Coconut milk กะทิ and a little bit water น้ำสะอาด Use a spoon to mix together and this is a pandan leaf tie into a knob like this ใบเตยผูกเป็นปมแบบนี้ add into the pot cover and start to cook 15 minutes you can have a wonderful c e r e a l coconut milk rice คุณผู้ชมภายใน15นาทีเราจะได้เข้ามาันธัญพืชที่อร่อยออร่อยขั้นตอนต่อไปเราทำส้มตำแอปเปลิลเขียวกันนะครับ Next step we going to make a green apple and crispy catfish salad สำหรับการทำส้มตำแอปเปลิลก็ใกล้เคียงกับการทำส้มตำมะละกอนนะคุณผู้ชมครับ For the green apple and catfish salad also looks similar to the papaya salad For the first step we add the bird eye chili เราก็ใส่ พริกขี้หนูลงไปสัก่อน A few cloves of garlic, กระเทียม And you break the more you pound until the bird eye chili more fine. It meaning that more spicy. คุณยิ่งโคลกละเอียดมากพริกขี้หนูยิ่งแหลกมากมันก็จะยิ่งเผ็ด Just only break a little bit. I think it's enough for you. but cannot say s o m e t h i n e a b o w t ฝรั่ง also can eat a very spicy already ด mm ี๋ยวนี้ฝรั่งก็กินเผ็ดเก่งเหลือเกินนะลองบีนบุบถั่วฝักยาวด้วย and peanut if you are peanut allergy can change to almond macadamia or other kinds of nut ถ้าคุณแพ้ถวลิสงนะ but for the original recipe we use peanut ground peanut okay very easy and turn the ingredients to a stainless bowl ย้ายเครื่องปรุงมาใส่ในกะละมังสแตนเลสนะคุณผู้ชม และนี่คือส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกน้ำปลาและน้ำตาลปีต้มจนกระทั่งเหนียวในสัดส,ส่วนที่เท่ากันหมดเลย This is a mixture of the tamarind juice, fish sauce, and coconut sugar. If you use tamarind juice 100 g coconut sugar also 100 g a n d fish sauce also 100 gram, and boil until i t become thick like this. Okay. and this one is green apple apple สีเขียว to prevent to make it black color soak into a little bit salt water กล ja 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 ัวมันจะดำก็แช่ในน้ำผสมเกลือป่นนิดหนึ่ง deep fry or r r s p y shrimp dry shrimp กุ้งแห้งทอด if you prefer a little bit sour สวิ l แลนด์ยูส e อยากให้เปรี้ยวเพิ่มอีกนิดนึงก็บีบน้ำมะนาวใส่อืมโทมาตโตมะเขือเทศเชอรี่โทมาตโต้แอนด์ the e x สเด long bean ถั่วฝักยาวที่เหลือ and gentle mix like this please don't press you see The color fantastic and the taste no need to explain oh my god wonderful น่ารับประทานมากคุณผู้ชมอืมลูกยามี now the coconut and cereal rice cook already look fantastic right The way to serve you just put the rice <c oughs> แล้วก็ and this one b e e p f r i e catch fish ปลาดุกฟู เรลิฟวันเกอฟูมันน่ารับประทานจริงๆนะคุณผู้ชมคุณจะอยู่ส่วนใดของโลกที่อยู่เมืองร้อนในคอัวโลกอย่าลืมมาทักทายกันหากว่าคุณคิดถึงบ้านแค่คุณปรับสัญญาณเทเลวิชั่นให้ชัดเจนเห็นอาจารย์ยิงสักชัดไหมกับเมนู ประสบการณ์ที่มากกว่าโอกาสดีๆที่ดีกว่าเปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติรับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้นเตรียมั่นใจว่าจบจากทีฟ้า เปจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะแล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณรายละ,ละ,ละ,ละเอียดเพิ่มเติมสาขากรุงเทพ026827644สาขาเชียงใหม่053412378 9และ w o r l d w i d e w e b y i n g ่งสัก o d c o m